คุณรู้ไหม หลาย ๆ ประเทศไม่มีทั้งเทคโนโลยีและทรัพยากร แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปีในการพัฒนาประเทศ นั่นทำให้เรารู้ว่า ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะช่วยผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วทำไมประเทศไทยจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้
เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่ารถลากจูงไฟฟ้าที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนั้น มีราคาสูงมากค่ะ เพราะเราจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะคะทำให้สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้คิดค้นประดิษฐ์รถลากจูงไฟฟ้าที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นมาได้ค่ะ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมกันได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ระบบการขนส่งหรือโลจิสติก ถือเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของทุกผลิตภัณฑ์และธุรกิจอุตสาหกรรม ดังนั้นการเลือกใช้อุปกรณ์ในการขนส่งที่ถูกต้อง และเป็นเทคโนโลยีที่สะอาด จะช่วยให้การทำงานสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย ประหยัดต้นทุนการผลิตได้ โดยทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้คิดและผลิตรถลากจูงไฟฟ้าอุตสาหกรรม SRR 24 400 ซึ่งสามารถผลิตได้เองในประเทศ ประหยัดกว่าการนำเข้ารถประเภทนี้ถึง 4 เท่า บรรทุกน้ำหนักได้ถึง 1,000 กิโลกรัม วิ่งได้เร็ว 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่สำคัญใช้พลังงานที่ถูกกว่าน้ำมันถึงกว่า 6 เท่าเลยทีเดียว ซึ่งใช้ได้ทั้งแบตเตอรี่ และเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เช่นกันครับ ซึ่งตอนนี้นำมาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมชั้นนำในประเทศไทยหลายแห่งแล้วครับ
วันหนึ่งเนี่ย ทำงาน 8-9 ชั่วโมง จะเสียค่าไฟในการชาร์จไฟแค่ 8 บาทต่อวันนะครับ แต่ถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยจะตกวันละประมาณ100นิดๆ ถ้าในเรื่องการประหยัดสามารถทดแทนกันได้ดีครับ แล้วก็มลพิษก็เป็นศูนย์ครับ ได้ทำการทดลองดูแล้วว่าแบตตัวเนี้ยบิดไปเรื่อยๆเนี่ยใช้ได้สูงสุดถึง 8-9 ชั่วโมงเลยครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเป็นน้ำมันนะครับ ผมว่ามันถูกกว่ากันประมาณ 6-7 เท่าเลย ถ้าน้ำมันเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเติมเป็น100แต่เนี่ยชาร์จวันหนึ่งเนี่ย8-9 บาท มันเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ดีสำหรับในการนำไปใช้ในการประยุกต์ใช้ แล้วก็ในการเลือกที่จะใช้ครับ
ท่านผู้ชมคะการเพิ่มขีดความสามารถของเราในการแข่งขันบนเวทีโลก หรือเวทีอาเซียนนับเป็นสิ่งจำเป็นค่ะ ถ้าเราสามารถประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆ เองโดยที่ไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ เราก็จะมีความได้เปรียบในการแข่งขันในเวทีโลก หรือเวที AEC ที่จะเกิดในไม่ช้านี้ค่ะ กลับมาพบกับรายการพลังงานเพื่อชีวิตได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
คุณรู้ไหม หลาย ๆ ประเทศไม่มีทั้งเทคโนโลยีและทรัพยากร แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปีในการพัฒนาประเทศ นั่นทำให้เรารู้ว่า ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะช่วยผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วทำไมประเทศไทยจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้
เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่